หนุ่มไปรษณีย์สุดเซ็งถูกขโมยรถจักรยานยนต์ที่ใช้ทำงานช่วงกลางดึกคืนฝนตก ผู้สื่อข่าวได้เรื่องร้องทุกข์จากนายอดิศร สวงนอก อายุ 29 ปี พนักงานส่งพัสดุของไปรษณีย์สาขาพระประแดง ว่าเมื่อเวลา 23:30 น.ของวันที่ 3 ตุลาคม 2566 รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวแดงทะเบียน 6 ขพ 3319 กรุงเทพมหานคร ที่จอดไว้ในลานจอดรถจักรยานยนต์ของคอนโดแห่งหนึ่ง ภายในซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 หมู่บ้านพัชราภรณ์ ถนนสุขสวัสดิ์ หมู่ที่ 18 ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ได้ถูกขโมยไป ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ โดยหลังจากการเกิดเหตุ ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทหญิง ปัณณภัสร์ คุ่มเคี่ยม รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพระประแดง หลังรับเรื่องผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปยังคอนโดดังกล่าว เพื่อพบกับนายอดิศรผู้เสียหายที่ถูกขโมย คนร้ายขโมยรถไป ได้พาผู้สื่อข่าวเดินไปดูจุดที่จอดรถก่อนที่จะโดนขโมยไป พร้อมพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดเหตุขึ้น และเปิดกล้องวงจรปิดให้ผู้สื่อข่าวดู นายอดิศรเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่หายได้เล่าว่าวันที่เกิดเหตุในช่วง 21 นาฬิกาหลังจากตนเองกลับมาจากรับแฟนสาว ก็ได้เอารถมาจอดไว้ที่หน้าตึกตามปกติ จากนั้นก็ขึ้นไปกินข้าว หลังจากนั้นลงมาช่วงเวลา 23 นาฬิกาเพื่อจะออกไปซื้อของก็พบว่ารถหายไปแล้ว ตนเองจึงไปที่สภ.พระประแดงเพื่อแจ้งความ โดยรถคันนี้ตนเอง ล็อกคอและล็อกดิส ที่ล้อ ก็ยังหาย จากการไปขอดูกล้องวงจรปิดมานั้นพบว่าคนร้ายขับรถจักรยานยนต์มา1คัน 2 คน และได้ตรงไปที่รถของตนเอง เมื่อปลดล็อกคอรถได้แล้ว ก็ได้มาปลดล็อกดิสล้อหน้า ก่อนที่จะขับหลบหนีไป ทางปากซอยหมู่บ้าน โดยตนเองได้รับความเดือดร้อนในการถูกขโมยรถไปครั้งนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากตนเองประกอบอาชีพเป็นบุรุษไปรษณีย์ต้องใช้รถในการส่งจดหมายส่งพัสดุ จึงอยากวอนให้คนที่ขโมย นำรถกลับคืนมา เพราะตนเองไม่มีรถประกอบอาชีพ อีกทั้งรถเพิ่งออกมายังผ่อนไม่หมด ต้องอดออมอดทน มากกว่าจะได้รถคันนี้ ก็ลำบากก็สูญเสียรถไป นายทรงศักดิ์ สนธิมูล อายุ 26 ปี วินมอไซค์ได้กล่าวว่าตนเองขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในซอยนี้ โดยซอยนี้โจรขโมยจะเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นคนนอกเข้ามาก่อเหตุ ซึ่งจะมากันเป็นชุด รถจักรยานยนต์ 2 คัน 4 คน จะมีทั้งลักรถ ลักสายไฟ แม้กระทั่งจักรยานก็มี โดยตนเองอยากฝากถึงสายตรวจให้คอยหมั่นเข้ามาตรวจตราในช่วงเวลากลางคืนให้บ่อยครั้งหน่อย เพราะถ้าเจ้าหน้าที่หมั่นเข้ามาตรวจบ่อยๆ โจรขโมยก็จะไม่กล้าเข้ามาก่อเหตุ หรืออาจทำให้การก่อเหตุลักษณะนี้ลดน้อยลง นางสาวเมตตา สงเสนา อายุ 38 ปี ร้านเสริมสวย ได้กล่าวว่าด้านในนี้ของหายบ่อยครั้งมาก โดยก่อนหน้านี้ก็มาเป็นแก๊งลักรถจักรยาน ครั้งนี้ก็เริ่มมีแก๊งลักรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาระบาดในช่วงที่จำได้ ก็หายมาแล้ว2 คัน ส่วนมากจะเกิดเหตุในช่วงกลางดึก หลังจากที่คนเริ่มเข้านอนกันหมดแล้ว
อยู่หน้ารถ ใช่ครับใช่ครับ
ไหนน้องรถหายยังไงไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงเวลาตอนประมาณสามทุ่มครึ่งผมกลับมาไปจากไปรับแฟน แล้วพอมาจอดตรงนี้ปุ๊บผมก็ขึ้นไปกินข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วประมาณสี่ทุ่มครึ่งจะลงมาซื้อของรถก็หายไปเลยห้าทุ่มประมาณ5 ทุ่มอะครับรถก็หายไปเลย
5 ทุ่มแล้วหายไปเลย
ใช่
เราทำงานอะไร
ผมทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ
อยู่แถวพระประแดงเนี่ยเหรอ
อยู่แถวพระประแดงใช่ครับ
อ่ะแล้วรถคันนี้ใช้ทำงานหรือไง
ใช้ทำงานครับ
รถคันนี้ที่วิ่งส่งไปรษณีย์เหรอ
ใช่ครับรถคันนี้วิ่งไปรษณีย์โดยเฉพาะเลยครับแล้วทีนี้พอรถหายก็ไม่รู้จะทำไงเอาคันไหนมาวิ่งแล้วครับ
อ๋อแล้วก็ไม่มีรถทำเลย
ใช่ครับไม่มีรถทำเลย
อืมแล้วอ่ะพอลงมาตอน5 ทุ่มเป็นไงเจอรถไหม
ลงมาตอน5 ทุ่มไม่เจอแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่เจอแล้ว
หายไปแล้วใช่ครับ
อ๋อแล้วเราล็อกรถล็อกอะไรไหมอ่ะ
ล็อกครับผมล็อกคอล็อกดิสเบรก ขนาดล็อกดิสเบรกเขายังเอาไปได้เลยครับ
อืมแล้วทำไงต่อพอเรารู้ว่ารถหายเสร็จ
ใช่ ผมก็พอรู้ว่ารถหายก็ไปที่สนพระประแดงเพื่อแจ้งความ
อืมแล้วเราได้ดูกล้องดูอะไรไหมแถวนี้มีกล้องไหม
มีครับมีกล้องครับดู
อ่าแล้วเป็นไงเห็นลักษณะคนร้ายอะไรทำยังไง
ลักษณะคนร้ายเป็นคน ผู้ชายสองคนใส่เสื้อกันฝนมาสองคนขับรถหลีดสีดำหรือสีดำหรือสีเทาอันนี้ไม่แน่ใจขับแล้วก็มีคนนึงลงมาจอดแล้วก็มางัดคอรถผมแล้วก็ลากลงจากเนินแล้วก็
อืม ลากจากที่จอด
จากลากจากที่จอดใช่ครับแล้วก็มางัดดิสเบรกผมแล้วก็ขับไปอีกคนนึงก็ขับหลีกอีกคันนึงก็ขับตามไปครับ
อ๋อคือคนหนึงลงมาก่อเหตุเสร็จปั๊บเอารถไป
ใช่
แล้วอีกคนนึงก็ขับรถตามไป
ใช่
ออกไปทางไหน
ออกไปทางพระประแดงครับเส้นเนี้ยครับ
ออกไปทางหน้าหมู่บ้าน
หน้าหมู่บ้านใช่ครับ
แล้วก็ไปเลย
ใช่ครับ
อืมเราอยากได้รถคืนไหมเนี่ย
อยากได้ครับอยากได้เพราะว่าไม่มีรถใช้เลยครับ รถมีอยู่คันเดียวด้วยรถผมเพิ่งออกจากไปรษณีย์มารถหลวงเพิ่งออกจากไปรษณีย์มา
เออ
เอามา
อยากจะบอกอะไรขโมยหน่อยไหม บอกมันหน่อย
เอามาคืนเถอะครับนะครับ เหลือผมคือผมเดือดร้อนเรื่องรถจริงๆอยากใช้รถมีคันเดียวด้วย
เราทำมาหากินด้วยใช่ไหมรถ
นะครับใช่ครับรถทำมาหากินผมของผมด้วยอะครับผมอุตส่าห์เก็บแรงอดออมมาเพื่อมาผ่อนมาอะไรทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอะครับนะครับ
อืม
พี่ขับวินอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับบ้าน
ตึกฝั่งข้ามข้าวมันไก่อะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นว่าข้างในนี่โจรขโมยเยอะเลยเป็นไงบ้างพี่
เยอะครับ
คือรถ
โอ้เยอะเพิ่ง
ตามที่ผมดูในคลิป
เมื่อ
ที่ตึกฟาร์ม
ต้นเมื่อปลายเดือนที่แล้วก็เพิ่งจับได้ไปตำรวจจับได้ไปเหมือนกัน
แล้วก็มาขโมยเสร็จแล้วมันก็อ้อมแล้วก็
อืม
มาขโมยรถ
ไปทางสี่แยกครับ
ขโมยรถน้องไป
แล้วได้คืนมาไหมครับ
ได้คืนครับแต่ได้เป็นอะไรแต่ได้
ได้ครับเป็น
อ๋อ
ครบแต่มันถอดอะไรหมดแล้วโชคดีที่ว่าตำรวจไปตามจับทัน
เห็นว่าเร็วๆนี้ก็มี
มีมาขโมยสายไฟเหมือนกันแต่ผมเจอก่อน
อ๋อ อ๋อจักรยานก็เห็นว่ามีเหมือนกัน
ใช่เห็นยกจักรยานไปเลยมา จะมาเป็นชุดจะมามอเตอร์ไซค์สองคันสี่คน ใช่ชุดขโมยสายไฟก็เหมือนกัน
อืม อืม
สองมาสี่คนสองคัน
ครับคือเหมือนทำงานกันเป็นทีม
อีกคนนึงคอยดูลาดเราใช่ประมาณนั้น
อืม
ใช่แล้วผมก็แล้วก็มีประสานกับตำรวจไป
ครับ
แล้วตำรวจก็จับได้สองคนอีกสองคนหลบหนี
อืม
ใช่ภายในคืนนั้นเลยภายในคืนนั้นเลยที่ขโมยสายไฟ
ครับเห็นว่าที่เนี่ยเยอะเลยโจรขโมยเนี่ยอยากจะฝากอะไรจากเจ้าที่ตำรวจหน่อยไหม
โอ้ตรงนี้ก็สงสารตำรวจนะ
ครับ
ทำงานหนักทำงานหนักเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็บอกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันตามคดีรถแต่เขาทำให้เต็มที่
อืม ครับ
แต่ผมว่าตำรวจทำดีที่สุดแล้วตำรวจ
อืมเราอยาก
ผมภายใน 2 วันเองตำรวจก็ตามรถได้
เราอยากจะฝากถึงสายตรงสายตรวจหน่อยไหมว่าเข้ามาช่วยดูแลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหลังพักหลังมาสายตรวจไม่มีเข้ามาเลยน้อยมากที่จะเข้ามาประจำจะเข้ามามาทุกวัน
อืม ครับ
แต่หลังๆมาเริ่มไม่มีเข้ามาแล้ว
ตรงแถวนั้นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
เริ่มไม่มีเข้ามาเลย
ครับแล้วในมุมของพี่เนี่ยในพี่ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ อยากจะฝากเตือนอะไรกับเพื่อนเพื่อนบ้านของเราไหมว่าล็อกรถวิธีล็อกรถให้มันดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับอย่าประมาทถ้า รถเราไม่มีที่ล็อกเบ้า ก็ใช้ ล็อกล้อก็ยังดีสายยางล็อกล้อก็ยังดีใช่แล้วก็จอดรถที่มันมีกล้องดีกว่ามันจะได้ตามจับง่ายกว่า
ครับคือ คือให้มันรัดกุมกว่าเดิมที่โรงงานเขาผลิตออกมาให้อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้อันตรายมาก หลายคดีเลย เต็มที่
ไม่แน่ใจอะว่าเป็นช่วงเดือนที่แล้วละมั้ง
อืม
ที่ว่าบ้านน่ะหลังนั้นนะคะ
อืม
ที่ว่าร้านเสริมสวยเขาบอกเขาจอดฝั่งนี้แล้วทีนี้มันก็ประมาณตี
ครับ
1ตี 2มั้งค่ะเห็นกัน
ช่วงตอนดึกตลอด
ดึกตลอด
เพราะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนี่แถวนี้นอนหมดแล้ว
ใช่ค่ะเงียบ
เงียบ อื มเห็นบอกมีจักรยานด้วย
จักรยานก็หายเมื่อกี่ปีที่แล้วไม่รู้
อ๋อ
ตอนนั้นจะมีแก๊งจักรยานแล้วมารอบนี้น่าจะเป็นแก๊งมอไซค์อ่ะ
ช่วงนี้บ่อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อกี่คันแล้วเนี่ยตั้งแต่เกิดที่ได้ยินข่าวมาเนี้ย
ได้ยินข่าวก็เท่าที่รู้ก็ประมาณนี่คันหนึ่งแล้วก็มาของพี่อีกใช่ไหมที่อยู่มุมนู้นอีกคันหนึ่งนั่นเนี่ย
อ่าอ่า อ่าที่ล่าสุดเลยนะ
ค่ะล่าสุดก็
ภายในเดือนเดียวเนี่ยนะ
ภายในเว้นเดือนมั้งเดือนก่อนนู้นแล้วก็มาเดือนนี้อีก
อืม อ๋อ
ค่ะ
แล้วเป็นไงเราของเรามีไหมอ่ะ
ของหนูไม่มีมอไซค์
อ๋อมีรถใหญ่
ค่ะมีแต่รถใหญ่แล้วก็จักรยาน
อืม
จักรยานก็กลัวหายเหมือนกันแหละ
จักรยานก็กลัวหายเหมือนกันเพราะพวกนี้มันเอามันไม่เลือกใช่ไหม
<laughs> ใช่มันไม่เลือกหรอกพี่
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน